สวัสดีครับผมช่างพันคนบ้านป่านะครับผมวันนี้เหมือนเดิมจะพามารีวิวรถ ตู้นะครับเครื่องเสียงรถตู้ มิดโลนะครับผม วันนี้มา รีวิวเครื่องเสียงรถตู้มิดโลนะครับผม เป็นงานของร้าน Air Audio Sound ปกแดงนะครับ วันนี้ผมจะพาชมนะครับไปชมกันเลย นี่นะครับผม จะเป็น ลำโพง ของ ป่าเล็กครับ ICU ครับผม นี่นะครับผมเป็น12 นิ้ว 8 ดอกคันนี้ อันนี้ผมก็เคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ วันนั้นก็จะมืดๆหน่อย แหลมนะครับเป็นแหลมได นี่นะครับ คันนี้นะครับคันนี้จะใช้เป็นระบบ3ทางนะครับ เป็นระบบ3ทางซึ่งใช้เป็นคอร์ส3ทางนะครับ ใช้ปรีตัวหนึ่งคอร์สตัวหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ ซึ่งจะเป็นคอร์ส3ทางของ ICU นะครับ เดี๋ยวพาชมด้านในนะครับผม ชมด้านใน เป็นคัดดีนะครับ คัดดี AV ADV นะครับผม 99D นะครับ ตัวนี้ 4,000 วัตต์ ตัวนี้จะเป็นขับแหลมนะครับผมคัดดีขับแหลมของ ICU นะครับ นี่นะครับ power ก็จะมีทั้งหมด3ตัวนะครับคันนี้ใช้3ทาง ขับกลางนะครับผมขับกลาง เป็นประมาณนี้ ส่วนมีอยู่ข้างนะครับคันนี้ขับด้านในนะครับ เป็นรถตู้ VIP นะครับ ของรถตู้ของ ม่อนน้อยพาทัวร์ครับผมนี่ VIP สวยงามครับผม มาชมด้านหลังดีกว่า อันนี้ที่เด็ดอยู่ด้านหลังนะครับ นี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงฟังนะครับ
ได้โปรดมองกันตรงที่หัวใจจะได้ไหม มองให้ลึกถึงข้างใน ฉันมีอะไรให้เธอมากมาย หัวใจของเธอฉันเก็บรักษามันเอาไว้ หมดทั้งชีวิตและหัวใจ ฉันยอมถวายให้เธอ คน เดียว ขอบคุณค่ะ โปรดมองแล้วกันนะคะ ใจสั่น
ผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย